วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์นะครับแองกีโอซอรัส มีสีชมพูและก็สีเขียว ได้สีเขียวมา นี่ใส่หางแบบนี้ เว้ย ไปเลย มีดนตรีเพลงนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่แล้วก็แก๊งไดโนเสาร์เพื่อนเขา นี่ นี่แล้วก็ raptor นี่ไม่ใช่เพื่อนกันมั้งศัตรูกันมั้งเนี่ย เพราะเจ้านี่ชอบล่าชอบกินเนื้อ raptor เจ้านี่ก็ dog สุนัข ก็จะเดินช้าๆ เจ้านี่ก็ monkey เจ้าลิง ตีงกาตีงกา อย่างเฟี้ยวเลยนะครับตีงกาตีง ตัวเนี้ย ตอนนี้ก็ โอเคครับเจอกันที่หน้าบ๊ายบาย